ตอนนี้จะฟันไข่หรือผ่าไข่ให้ดูนะครับ นี่คือจะถอนสิ่งไม่ดีออกจากตัวลูกศิษย์คนนี้นะครับ บอกว่าปวดแข้งปวดขาปวดข้างซ้ายมาขาข้างซ้ายนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ใช่ไหมอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมรู้ไหมสาเหตุเป็นอะไรอยู่เฉยๆก็ปวดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่อยู่เฉยๆก็ปวดไม่มีสาเหตุปวดเฉยๆก็ปวด
ไม่มี ไม่มีสาเหตุอะไรเลย
ไม่มี
อยู่ๆก็ปวดขึ้นมา
ใช่ปวดปวดหนักมาก
ปวดหนักมาก
จนเดินไม่ได้เลย
ไปหาหมอเป็นไงบ้างเขาบอก
หมอไม่ได้บอกเลยว่าขาเป็นอะไรบอกไปแต่โรคอื่นหมดเลยแต่ก็ไปหาหมอกินยาก็ไม่หาย
<laughs> อืม ครับ
ก็ปวดเหมือนเดิม
ตอนนี้อาบน้ำมนต์ไปแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกดีไหม
ดีขึ้นค่ะเบาตัวเยอะเลย
เบาตัวเยอะเลยใช่ไหม
ค่ะ
เออนั่นแหละด้วยแรงบารมีครูบาอาจารย์แรงครูนะครับ อันนี้คือไข่นะครับที่ถอนออกมาอ่ะพลิกไข่ให้ดูเนี่ยว่ามีอะไรไหมเราลองดูนะเนี่ยมีดำมีอะไรมีต่างๆ มีสีดงสีแดงติดไหมมองดูนะ ตรงนี้นะเนี่ยนะอ่ะหนูตาลถือไว้นะถือถ่ายไว้เรื่อยๆถือถ่ายอ่ะถ่ายไข่นี่ก็ถุงสะอาดนะครับ ไม่มีเนี่ยมองดูนะจะได้รู้ว่าในถุงไม่มีอะไรจริงๆไหมถ้ามันออกดำก็คือเป็นกระดูกผี
อืมอืม
ถ้าออกแดงก็น้ำมันพาย ออกแดงออกเหลืองพวกนี้จะเป็นน้ำมันพาย น้ำมันพายก็คือจะเหลืองอยู่แล้วอ่ะค่อยๆวางลงไปนี่แหละถ่ายใกล้ๆครับวันนี้หนูขยับออกไปนี่เดี๋ยวของมันจะออกเออออกนะอันนี้นะนะครับตั้งจิตตั้งใจดีๆนะฮะสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอาจิรังวัตยังกายโยพุทธิกาถายันตังพุทธังอนิจจังวัตสังขาราอนิจจังวัตสังขาราอุปาทวะธัมมิโนอุปชิวานิรุจันติเตสังอุมาสมสุโขอนิจจังวัตสังขาราอุปาทวะธัมมิโนอุปชิวานิรุจันติเตสังอุมาสโขโถอนิจจังวัตสังขาราอุปาทวะธัมมิโนอุปชิวานิรุจันติเตสังอุมาสโมสุโขนะเคลื่อนโมคลายพุทธายตาเคลื่อนเลื่อนด้วยนะโมพุทธายะพุทธังกำจัดธรรมังกำใจสังฆังอะไรนะตามก่อนนะเคลื่อนโมคลายพุทธายตาเคลื่อนเลื่อนด้วยนะโมพุทธายะถ่ายใกล้ๆดิถ่ายใกล้นะครับถ่ายใกล้นะถ่ายใกล้ครับถ่ายใกล้มองเห็นไหมครับมองเห็นไหมถ่ายใกล้นะอ่ะหนูหนูมาดูใกล้ๆเห็นไหมเห็นไหม
อืมดำจริงๆด้วยดูสิ โอ้ย
เห็นไหมเห็นดำไหม
ดูดิ
เห็นไหม
อืมอ้อม
เห็นไหม
ดูดิ
เห็นดำไหมฮะ
ค่ะ
เห็นไหม
โอ้
เห็นไหมอ่า
จริงๆด้วย
เห็นดำไหมครับ
ดูสิ
เห็นดำไหมนี่คือดำออกมาจากของจริงนะลองดูเห็นไหม เห็นไหม
แล้ว
ดูนะเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายไว้ให้ดู
เนี่ย
ถ่ายใกล้
ดูนะครับเนี่ย ไม่ได้สร้างกลไม่ได้สร้างอะไรนะให้ดูหมดทุกอย่างนั่นเนี่ยเห็นไหม
ๆเออ
นี่แหละ นี่คือกระดูกผีนะครับเนี่ยพวกนี้นี่นี่ลอยๆเนี่ยเนี่ยขี้เถ้า ขี้เถ้าป่าช้าหามผีเอามาผูกเยี่ยงตีนกา เสกด้วยมนต์คาถามัดออกมาเป็นตอกเห็นไหมเขานี่แหละ เห็นไหมโอ้ยพูดมาขนลุกเห็นไหมพูดพูดพูดเลยนะเนี่ยเห็นไหมเห็นยัง เนี่ยเห็นไหม ดูใกล้ๆนะ น่ะของแท้นี่บอกได้เลยว่านี่ไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะฮะนี่เห็นไหม เนี่ย เนี่ย เห็นไหม อ่าหนูตามมาถ่ายใกล้ๆถ่ายวิดีโอไปให้เพื่อนดูนะ ว่าเนี่ย เห็นไหมดำปื้อเลยนี่นี่นี่เม็ดหนึ่งนี่นี่
ใช่
นี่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 ข้างบนก็มีนี่เนี่ย อ่าเอากล้องมาถ่ายไว้หนูจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
เอาของตัวมาถ่าย
ได้ทีเดียวน่าจะไปทิ้งนะห้ามจับแล้วตอนนี้
ตัวมาถ่ายของตัวดู
เนี่ย เนี่ย
ถ่ายไว้เลย
นั่นนะไปดูเอา
หันมาเออตัวมาถ่ายเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆซูมซูม
นั่นนั่นแหละ ของจริง
มาทางไหนล่ะ